ก็สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม เป็นดูเครื่องไสน้ำแข็งนะครับผม เป็นตัว double สองใบมีดนะครับผมสนใจติดต่อนะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ Y O Z E K A K นะครับ หรือว่าจะ add เบอร์โทรก็ได้นะครับนี่นะครับ เป็นตัวจะเป็นสแตนเลสนะครับ แต่อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ดูใบมีดนะครับ ครับ double ก็คือนี่ครับมีสองใบมีดนะ หนึ่งสองนะครับสองข้าง บางที่จะมีใบมีดเดียวนะครับ นะครับเหมือนกันหมดนะครับผม มีสี่สีให้เลือกนะครับผมก็มีส้มเหลืองชมพูเขียวนะครับ แล้วแต่ของที่เรามีนะครับบางทีของก็เราก็จะ ชอบมีคนมาซิงค์ไว้อยู่เรื่อยนะครับ นี่ครับสนใจติดต่อได้ครับผมตัวนี้พันหกห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ หรือท่านใดไปซื้อที่อื่นก็อย่าให้ราคาแพงกว่าผมแล้วกันนะครับผม เพราะราคานี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ผมจะไม่ขายตัดหน้าครับแบบเวอร์เกินไปนะครับผม คือผมจะเป็นคนกลางที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับผม รับประกันได้ครับ เราจะไม่มีการ ไปดั้มราคากัน เพราะผมถือว่าราคานี้มันยุติธรรมแล้ว นะครับบางอย่างที่ผมดั้มลงมานะก็เพื่อให้ประโยชน์ของทุกๆคนครับผมเพื่อให้เท่าเทียมกัน บางอย่างที่มันราคาเกินจริงมันก็มากไปก็ไม่ดีครับ นะครับมันเอาเปรียบกันเกินไปนะครับแต่ราคานี้ถือว่าไม่เอาเปรียบแล้วครับผม ก็ ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ โอเคไปแล้วดีกว่าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย